เมื่อนี้เด็กมาตอนเที่ยงมื่อว่าว่าสิไปตลาดเลยอยาไปซื้อเครื่องมาเห็ดขายโดยนี่พอได้เินได้ทันนี่พอได้ตื่นเด็กน้อยพอได้ตื่นกันเหา้ยมยแ่ได้เม่อมาให้นั่งเยียงมาอีเลยมาหาเราเยี่ยมยามเบ้เงินเลยเมื่มากะจักขีนได้เพราะว่าเมียังกันแล้วบ่ได้เลยเห็ยให้แล้วว่าล่ะเลยดีใจแล้วเงื่อนจะ う <music> สบ,บายดีสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีกันเบิร์ดสุขุสุคนเดอสบ,บายดีกันเบิร์ดสุขสุขคนคือเก่าคือเดิมมาพ่อการยีกแล้วกับซองบุญมาบ้านเฮาพี่น้องเลยมาพ่อกันวันนี้เนาะสบ,บุรกับบด้ดมาหลายมือหลายวันก็เลยแวะมาเยี่ยมยามทั้งครอบครัวน้องเข็มเพิินเป็นจังไดเด้ออยู่ดีมีแห้งอยู่บ่พี่น้องเลยเนาะเพิินกับเมื่อเกี่ยวเข่าซอยสองมือสามมือวันนี้เรามีโอกาสก็เลยแวะมาเยี่ยมมายามเพิิน จังใดละกะ็เข้าไปเบิ่งน้ากันพี่น้องเลยว่าอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่เนาะคือว่ามิดอ่อนซ้อนอยู่แท้ไปหาเกียวเข่ารับจ้างนะบ่ทางเมนองเข็มนี่เป็นจังใดเนาะพี่น้องเลยมักริกมักพายเพ่นพักหญ้าขาหุนเพ่นใหญ่เบิดงระบร่จังใดไปหาเบิ่งพักเพ่นสะก่อนไปหาลกพักลกหย่าเมื่อใส่เจียวกบเจียวปลาก่อนนะบาดนี่เวลาพี่น้องเนาะมาฮอดมาถึงเป็นทีเรียบร้อยมากับมากับสาวนวลชวนชื่นเพ่นพี่น้องเอ้ยเบึ่งหันมาทางสาวนวลกัน สบายดีเป็นจังได้เด้สานนวลคือหนาเสาร์แท้เมื่อยเลยเมื่อยเมื่อยยังนะเมื่อยแต่ว่านี่พูดโอ้พากันเคลนรถฮะคอยลงถิ่มหูนั่นบ่หูเมื่อใสยนั่นก้อยฮะไปถิ่มใส่ถิมอยู่หันและรถเพ่หมัวนี่เนาะสานนวลเนาะคำมืดจืดตาโดยจนสี่หอดสองทุ่มเพื่อสีได้มาหอดเฮือนพี่น้องเลยเมื่อคืนนี้ป้าหัวเธอเนื่องมาพ่อเธอสองมาซ้ำอีกพี่น้องเมื่อคืนเกือบเอาโตมารอดเนาะ สาวนวลเกือบสิเป็นลมมาจังรถขี่เธอเดียว<อ>ยืวนสิเป็นลมลอยแข่งลอยแข่งมีแต่รถมีแต่คนขี่รถบัดนี่บัตรให้รถขี่คนเมื่อยมาสันบวายสาวนวนลแบบป้าเถอรถกืบรถมาเฮ็ดเสร็จคนเมื่อวานนี่พี่นงง้องเลยคือว่าอะไรมันคำมันมืดมันก็เปลี่ยนไปขันข่อยไปผ<อ>ู้เดียวข่อ,ขอยย่านข่อยบัวมาอยู่สาวนวลเลยข่อยย่านจิคอนอนแถวนั่นแหละเจสิก้านอนอยู่บ่โอ้นอนเฮือนค้นเนาะขอนอนแงคืนนึงเสื้อสิแดง บัรับกับข่อยบกล้าม้าผู้เดียวได้สาวข่อยย่านก็ได้หมุนได้ข่อยย่านกับใจแข่งเขาได้เห็น<า>ได้สาวข่อยย่านเนี่ยสโนวน์เนี่ยข่อยย่าน,น,น,นข่อยอบกล้าม้าผู้เดียวแล้วกันก็ไปผู้เดียวข่อยสิให้อยูอย่ฮ <laughs> ะแหละเดินเดี๋ยวขอโตขับไปก็ได้สนวนเด้อเนาะเดินมาหอดเฮือนแม่น้องเข็มนะเนาะเขไปเบิ่งก่อนเป็นงังไดอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่นี่มากระมาแบบเนี่นคือนางกระมาเยี่ยมมาหยามเบิ่งซะก่อน ยูอันยูปะอยู่ดีมีเงี้ยงกี่ประเภทใดอืมผักหยะลาบดีมาแต่ดนใส่เขือนจานนานแป้่นเพิ่นโอ้พี่ห้องน้ำของนายผู้เข่าชาลเพิ่นสื่อหก้กเงี้ยงบัวเป้อยวอามาเตน้นสบุรณน้อยห้อีกกงี้ยงบัวเป้วเฮ้ยเขื่อนชานเด้ไปทางใดเพิ่อแล้ววันนี้โอ้มาวันนี้จนได้ลูกมาหน่อยกันเลยพูนะอืเบิ่ง เต er pues mm ้าหมักผิกม er <c oughs> ักเขือแล้วโอ้มักเขือขาวเป็นหมากเลยไอ้โอ้ผักโบงเพลินพี่โอ้กัิหอมแล้วไงไว้ลี้นี่นะอ่าเต้ใช่ไปทางใดเบิดอละไมาเด้อตัว ไปทางใดบดเด้ออ uh, ันนี้โดยสบายดีโดยบายดีโอ้ผู้มาขึ้นทั้งเฮื่อนงามเลยออไปทางใดบดเด้เด็กๆลงเฮียนบ่ะนั่รเข่าบดไปตอนแรงอืออือยังเห็ดยังอยู่หูนะโอ้ อ่าสวัสดีอ่าทีเจอ่ะเออตัวพักมาบบบนี้จนพักจนไงพักจนญ่โอ้ไปเอาน้ำก้นตั้งไเอาลุ่มๆก็ได้น้ำก้นอ่าอ่นแต่ไปเกี่ยบเขาจ้าบ่มานี่ยไปปรุงไว้างกลางกันไปดิไปมาตอนเที่ยงไปขับเศ้าไปขับเศ้าแล้วครับมาโดยพ่น อันข้าเจ้าสิพาไปตลาดสิไปชื่อเครื่องมาเห็ดไทยอไปตลาดแล้งนี่โดยโอไปตลาดเชโนุ่ณโบตลาดเก่งแห้งเลยโอ้ไปตลาดเก่งแห้งโอ้มาดีมีตลาดนัดเก่งแห้งเลยมันพุผลข้าเจ้ามาลงเลยโอไปตอนได้อะยนะจักน้อยพุ่นชงโมชาโม่พุ่นไปซื้อน้ำมาเห็ดพุ่นเลยมาเยี่ยมมาอาน้ำก่อนบารมีมาหลายเมื่อแหละเอ้ยนี่จะไปทันด้วยมาแกได้ย้อนแต่ขบจมเจ้านะ พอได้อย <si no> ู่ไม่มาเมื่อแบบพ่ออูุ่หาบ่ได้เัินเพิ่นบ่ได้ทายเพิ่นต้องเก็บโรงเรียนบ่โดยเป็นได้็กหมอเขือก็เป็นหมาเปือห่อยเลยเออพ่อพักหอมแล้วก็ใหญ่ไว้ซ้ำพอได้ใส่เพนไว้เจียวเดี้ยะนี้ยแล้วพ่อเกี่ยวเข่ายังเข่างานโดยทางนาป้าพี่แล้วบนแล้วทางแล้วแะไรว่าอยากไปช่วยบัดโดดบอดแย่เงนี้ออไปแย่างนี้เป็นไหมซ้ำโดด ท่านเป็นแนงเราผิดจดกไปเยอะแล้วสิแล้วแหละอีกแค่หาเมื่อเรือยอาทิตย์หนึ่งก็แล้วเด้อเลยสุขบนแล้วบ้านี้เนาะน้องเข้มน้องเข้มนั่งคอยคุมหอยทูอยู่คืนแม่อยากู้ช่วยจะกู้ช่วยไม่บุญว่ะให้รถจักรองบอดรุ่นนี้รถเนาะเลยจะแลีขี่รถเชโนเขี่รถจแฉลางบอดลงเชโนคือเก่าแล้วบัดมาเนาะเบัดมาบ่บ่ท่านดแลานเอาตัดเอากบบนั่นอยู่ดอก เพิ่นทะได้อยากไปช่อยเพิ่นคุมแม่โทรหาอยู่เ <c oughs> ช่าในกันย้ยำแม่อยู่แม่โทรหาแม่บุญให้เฮาลยเด้อนั่นก็คือเขาตัดแล้วก็มีแต่เขาตัดเอาเลยเพราะว่ามันโตล้มมันเบิดเลยเด้ตัวนั้นนะมันซ่านันโตล้มมันนี่แล้วก็ตัดตัดตัดวันนี้ขามาตัดฟังนี้แล้วทั้งหน้าป้านะเบิดแล้วขากังเจ้าไปเกี่ยวเบิดแล้วคนคนเบิดดมือว่าน,นี้ เด็กคุณเตือนเมื่อวานนี่ลงตัวเขงางันมานเนาะเน่ยเขางานกับเข่าสิบเอ็ดเลยยังพังทั้งนี่แหละท,ทั้งนั้น<ล>นะเรียบร,อยบอร,ร้อยหมดแหละผมเม็นเข่ามาปั้นมาเนี่ยว่าห่างบริวรมามีเรียกเลยมาพี่เห<ล>นื่อยครัตั้งแต่เมื่อไนท์ก็ปัน้นสิปั้นมื่อนี้บอกเอา้ามันปัน้นเธอหนึ่งเลยมันต้องปั้นเธอหนึ่งเ,เลยมาเอาขึ้นมาให้เบบนหน้าป้าเลยจังได้ปั้นนะเลยขึ้นมาแล้วฮะจะจังปั้นจะเข่าสิไปหรือบ่รถปั้นก็ เพราะว่าเขามีไราหมองได้เจาะั <m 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 ais> <m ais ่นจอดนี่มันลายล้านน้าช่วงนี้มันลายเลยแม่ป้าเขาคนเดียวนี่เพราะว่าเขาเลี้ยวเขาโดเขากลางได้ผู้ใดยใส่เขาง้นได้ยังเลยเ้าไปอีกประมาณพวกแหละบดทิดนี่นะบลเลี่ยวอย่าง้จังหน่อยเพราะว่าตัดตัดแล้วก็มัดบดแล้วบ่นหิดนเบียดเนาะมือมือก็เบดแล้วบ่นเกี่ยวเขาเริ่มเริ่มสิเบิร์แล้วเริ่มสิเบิร์แล้วคนเลี้ยวล้ายแล้วคน ขวบขวบไม่ได้ใส่เข่างานเนาะเลยทางบ้านเอาแบบมีคนใส่เข่างานนะค่ะมันพ่อเกี่ยวเพื่อไงสมเอาตัดลวดบดเลยคือกันตัดบดเลยคือกันบดอะไรนั่นกินข้าวกินน้ำ้วบ่กินแล้วกินแต่เพื่อไงแต่เศร้าเพื่อไี๋ยวออกเมื่อนี่ก็แว่กินแล้วก็เมื่อเลยหัยหน้าเรื่องเข่าเืกินน้าให้กินบ่ มันซ่าเดี๋ยวข่อยมาแล้เราคงเอาป้าไปเป็นยังขอบใจหลายเออเวะมาเยี่ยมมายามเบอร์เลยมาดิ่งแห้งอยู่บ่จังหวะบ่ได้มาหลายมื้อตลาดจะงามหน้าดิ่งข้าสัดตลาดมาชวนน้องเค็มันจะไปแล้วอยากไปหาเงินใช่ไหมอเดี๋ยวให้เข่าโรงเรียนได้จะห้ยยาได้จะห้ยยาได้น้องเค็มหนะ่งหายขาดหายเข่าโรคปนใหญ่ปนอยากให้เข่าโรงเรียนแด้เพิ่นยังซื้อให้ เจ้าจะไปขาดดุล <entertain> en> <hey, S 2> ้วจะไหนขาดดุลายจะไหนออกซักพอบกขาดกระยาพอคอยขาคอยพักคอยยัางไปแล้วก็ต้มกินน้าใหม่แล้วขน่นเนาะต้มน้ำใหม่กินดิกินตลอดห้ำใหม่คนจึงได้เฮ็ดห้อง่านหง่ายแล้วจะโดนได้หลือวะยังบรอกโเก็บอยู่ขั้นว่าไปก็เมื่อหนึ่งมันอ่ะโมย่างข้าวเกี่ยวเขาข้าวเกี่ยวเขาดูดิเดี๋ยวเขาแล้วเพราะว่าเขาไม่ใส่เขานนัจะไม่ก็แล้ว กันห้าส right? okay. ิบปี็ today, two, ี่แล้วละโดยเงินเงินนี่เอาแล้วเอาพุลอพันล้วโดยยังอีกเครื่องนึงโดยเพิ่นปั่นซ้ำกันบ่ดซ้ำกันซ้ำกันเราจะแบบสร้างบ้านเฮานี่เฮ็ดนี่ขับปั่นซ้ำกันว่าได้โดยหมดพุลอพันกับพุลอพันหมดโดยยังได้เลยถูกเปล่าโดย ได้แตมึงซ้ือซนมดลมือซนสมมือแล้วเว้มาเยี่ยมให้เราก็บม่ได้มีแนวฝากมาต้อนรับกายกิยการแล้วเป็นนะเป็นนนได้ก่อภัยนะม่ได้ตัดลงบ่ไม่ใช่ตัดเยวแต่บไปไ่ใชิตัดเจียก็้ตเดอ่ใตัดเดอยวอนหนอยย่อนหน่อยอยูย่อน ไม่ตัดไม่ไปซื้อหุ้ยิงเข้าก็ตัดได้ก็ได้ถ้าใครจะไปดิเรื่อมัดเกี่ยวข้าวันจะมาจัดการมั้ยถ้ากเมือนี่เดีมาตอนเที่ยงมื้ว่าว่าสิไปตลาดเราจะไปชื่อเครื่องมาเห็ุกายโดยนี่พได้เินได้คำนี่พอได้ตืมเด็กหน้อยพอได้ตืมกันได้ เมตมาเฮือน้องเอียงมาอีเลยมาหาโลเยี่ยมยามเบิ้งเงินเลยเมตมากะจักชีเนี่ยได้ปวารุยังกะเล้วบ่ได้เด้เหยเห็นให้แล้วบ่ละเลยดีดีใจแล้วเอื้อนจะยังกะแลี้ยวบ่เลยมีแต่ห้องน้าไปใส่เข่ากันยังเมื่อไรเนี่ยขอบุญขอบุณแม่โนคำช้อนคนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งคนเจ็บบ่วยได้คนไข้บ่ให้มี ให้เพิ่นอายุหมั่นควันเงินเป็นเป็นหงพอใช่ลูกบ้านตลอดไปเพิ่นชงมาเท่าไรก็กลับคืนมาเพิ่นลอยเท่าพันเท่าเด้อลูกไ่ได้ลืมลูกจำอยู่แต่อายใจดีแกเขาขอบุญขอบคุณอายใจดีเพราะให้เพิ่นอยู่ดีมีสุขภาพแข็งแร็งเพิ่นเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเพิ่นอายุหมั่นควันเงินเป็นหงพงใช่ลูกมัานตลอดไปเพิ่นชงมาเท่าไรก็กลับคุณมาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อซ่าคื ขอบใจเจ้าคือกันเด้อสนุกหลายเลยกมาเยียมาอย่างยมเนาะเยียบมายาเลงเฮาซะเฮาะดนและสิได้มาตนึงบ้่ด้เยมันก็แล้วบ่ได้เด้เาอยก้ยังเฮาหาเาได้เ็นเพื่อนอีกเด้ยเลยาเพื่อนข่อยยังบ่ได้าไผเพื่อนข่อยคือน้สางนี่ข่อย มีสิไปย่างไปชองบางคนกันคาเดียวเออคนไม่รู้เนาะอาจารย์เดี๋ยวจิขอโตย่างไว้บนที่ก่อนเด้อเออใส่ก่อนอัสบายดีนะสบายดีอ่าเบะมาเยี่ยมยามเพิ่นเนาะโอ้มายังไก่นอนหัวบ่คือมีขี่ไก่แท้นี่โอ้จับไปต้มกินว่าไก่นอนขี่หัวโอ้เงินสารล้านเพื่นเพิ่นเอ้ามายังนี่ห้อนนอนย่างไฟบ่นี่ เอาลูกเหนียงได้ลูกโอ้สบายดีเด้อโดยยังอยู่ตลางโดยอยู่ตลางก็ได้จังมืออลไรนี่ได้มือวันจันทร์ตอนเช้าผู้หญิงหรือผู้ชายหญิงกลางคืนก็นอนอยู่นี่่บอันนี้เอ้าคือผมมีแนวขังแนวกังแท้อ๋อพาะผมไม่ได้ลงเอาผ้าขังอืมอันนี้น้ำอาบหรือน้ำกินน่ะนี่ ป้าพี่น้องเอ็นอยู่ไฟอยู่กำมัลีรอบอ่ะนี่ผู้หญ,ญิงหรือผู้ชายผู้หญิงพดดนนะูดรวยกระดองเนาะโอ้ยสาธุดอกเลยพี่ญ,ญิงเลี้ยงอันลูกกันบุญมีนะเนาะบุญแล้ก็จะได้โดยบุญบุญแล้วแล้วผู้หญิ่งได้จากมื่อ,อไรก็ได้วันจันทร์เช้าวันชื่นท่านอ๋อวันจันทร์คานพุทธสามื้อนี้ กะสิอยู่จังมื่อนี่ว่าอยู่แปดมื่ออยู่แปดมื่อเมื่อเก้าออกวันนี้ปะเก้าอออ๋อแปดเมื่อเก้าเมื่อที่ผ่านมานี่ยอยู่จังมื่ออยู่แบบอยู่ลูกก๊อกทำอีกาอยู่เช็ดเมื่อแบบนี้เป็นลูกผี่แล้วอยู่ลดลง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 มาหนิผู้ที่หกบาทนี่ปะหาก็ได้ครึ่งโล โอ้ได้ครึ่งโลละเออเลี้ยงหัวใบเลยแบดนี้หัวใบกระชุดมันบาดนี้ตันมันไหวแบดนี้เออเนาะอัดเ้าเขาใหญ่กะสบายดอกตอนนี้เขายังหน่อยอยู่กับลำบากในจักหน่อยเนาะลำบากหาชูเขากินกินบดานเมืองจักหม้อหนำห่อนนี่เป็นอะไรเจ็ดหม้อเป็นหม้อาต้มน้ำยังตุกินนี่น้ำมันเปรี้ยิเคกนี่แหละ ไบกิแดงนี่แหละนำบาดนี่บาด้ออาบนี่ได้นำยังสาวจ้าใบข่าใบนาดไงน้ำดำปื๊ดอย้างไรพวกนี้ใบนาดได้ดำนะโอ้ใบนาดอาบเบอบดเดียวรับเบาหมอน่อกี้งที่ก็นได้กับเละเคืองนึ่งนจะอาบห่อนแห้งวะห่อนอยู่แล้วคอยกระลื้มเลย ออเถอเหี้ยเด้อเหยเนาะอาคอยกับก้อนนู้บินเด้อเออเนาะใหญ่ไปด้วยล่ะเด้อเหี้ยเด้อเห้ยเนาะขอดลูกขอดเต้าแะไรเพื่อนก็ได้โอ้ผู้มีข้าเพื่อนเสือแดงไปแปรไปเลยเพื่อนสิไปตลาดเพื่อนวะเออเถอดิเออเพื่อนสิไปจ่ายเงินแหละอือืเนี่ยน้ำไม้นาโตเราฮะ โอาตามสบายตามสบายไปซื้อยังกับไฟรถเนี่ยแต่มันชิได้เงินได้คำเนาะอ่าไปน้ำรถไผ่ไปน้ำรถไผ่ขี่รถไทยน้ำจ้าอ๋อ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 ขี่รถไทยโอ้มันเปได้ไกลวันไหนเนาะโดยเป็ดไก่อือโดยอ่ะข่อยกับสิกรับคือกันเลยเนาะโดยโดยต้นข้าวกระไปน้ำบ่านี่โดยเฮ้ยเพิ่นบ๋อเจ้ากระสิไปชื่อเนี่ยมาต้อนเม่บุญเด้อ เออต้องมินยังอ่ะนะหลินบมกปุ้งปุ้งอืออืออือฮะขีดไทยไปโบกายไปไหนเนาะเลยมันมีตลาดแรงบ่ตลาดเพิ่นมาลุงวันพุเด้ลุงถุนแรงเลยอ๋อถุนแรงอือืมอือืออไปซื้อเงินบุญแน่ไปซื้อมาไว้มาขออืมอืมอืมอะโอเคสิบ๊ายบายเด้อสบายดีเลยแม่อ่าสบายดีอ่ะไปเพิ่นไปตลาดเนาะ โอเคพี่เมย์พี่น้องรับคิดนี่สวดเกิดชิขอจบไใบเสนี้สะก่อนพ่อก,กันในคลิปหนา้าเด้อขอบุญขอบคุณไปทั้งเมนูค้ามอนแล้วก็ไอ้ใจดีทั้งมีกาเนาะที่ว่ามาสั่งเฮือนสั่งซ่านหรือว่าเห็ดห,ห,ห้องน้าเฮือนคั่วให้ทั้งรอบครัวน้องเข็มให้เพิ่นจึงอยู่ดีมีแห้คงความเจ็บหอยได้ความไข่หอยมีเดอเมลเดอรเมย์เมย์ห้มาสนในกรกาบคืนไปหาเมย์้อยเท่าพันเท่าเนาะ ให้เม่จงสุขกายสบายใจมแต่ควมสุขควมจเจริญนะเม่เดอ้อเป็นอีหอย่างก็คอยให้เม่เศร้าไ,ไว้เนาะโดยสหรับคิดนี้ก็สิราพีรันห้องไปสกอนพ่อกันในคลิปหน้าขอกาวคำบาสบายดี